สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ คลิปใหม่กับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับ คลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การนำเสนอข้อมูล หน้า ห้าสิบแปดถึงหกสิบ หนังสือเรียนวิชาอ่านหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป ห้า นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับ กดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์ แล้วก็กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองการนำเสนอข้อมูลหัวข้อที่สองการอ่านกราฟแบบฝึกหัดที่ห้านะครับ ข้อหนึ่งจำนวนนักเรียนที่มาโรงเรียนสายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ดังกราฟ เส้น นี้นะครับ ในแนวตั้งคือจำนวนคน ในแนวนอนคือวัน นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ นะครับวันจันทร์มีอยู่สิบสองคนวันอังคารมีอยู่หกคนวันพุธมีอยู่สี่คนวันพฤหัสบดีมีอยู่แปดคนและวันศุกร์มีอยู่สิบคนนะครับนี่คือจำนวนคนที่มาสายในหนึ่งสัปดาห์ จากกราฟเส้นข้างต้นจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งวันใดที่มีนักเรียนมาโรงเรียนสายมากที่สุดและมีกี่คนวันไหนครับ จะได้ว่าวันจันทร์จำนวนสิบสองคน ข้อที่หนึ่งตอบวันจันทร์มีนักเรียนมาโรงเรียนสายสิบสองคนสองวันใดมีนักเรียนมาโรงเรียนสายน้อยที่สุดและมีกี่คนวันไหนครับวันพุธมีอยู่สี่คน ตอบวันพุธมีนักเรียนมาโรงเรียนสายสี่คนสามวันพฤหัสบดีมีนักเรียนมาสายมากกว่าหรือน้อยกว่าวันอังคารกี่คนพฤหัสบดีกับอังคารพฤหัสบดีมาสายแปดวันอังคารมาสายหกเพราะนั้นพฤหัสบดีมากกว่ามากกว่าอยู่กี่คนครับแปดกับหกก็มากกว่าอยู่สองคนข้อที่สามตอบวันพฤหัสบดีมีนักเรียนมาสายมากกว่าวันอังคารสองคน วันอ่าข้อที่สี่โดยเฉลี่ยแล้วตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์มีนักเรียนมาสายกี่คนจะหาเฉลี่ย ก็เอาจำนวนในแต่ละวันนะครับคือวันจันทร์สิบสองวันอังคารหกวันพุธสี่วันพฤหัสแปดวันศุกร์สิบมาบวกกันเสร็จแล้วมีจำนวนวันอยู่ห้าวันก็หารด้วยห้านะครับสิบสองบวกหกบวกสี่บวกแปดบวกสิบหารห้า เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ตอบมีนักเรียนมาสายโดยเฉลี่ยแปดคนต่อวัน ข้อที่สองจำนวนรถยนต์ที่แล่นข้ามสะพานแห่งหนึ่งในช่วงเวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับในแนว ตั้งเป็นจำนวนรถมีหน่วยเป็นคันในแนวนอนเป็นช่วงเวลา หกโมงถึงเจ็ดโมง เจ็ดโมงถึงแปดโมง แปดโมงถึงเก้าโมง เก้าโมงถึงสิบโมง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดถึงสิบสอง และก็สิบสองถึงสิบสามนะครับตัวอย่างเช่นข้อมูลนี้หกถึงเจ็ดโมงนี้มีอยู่แปดสิบ สี่คันเป็นกราฟย่นนะครับย่นระยะขึ้นมาหกสิบอันนี้หกสิบห้าเพราะนั้นแต่ละขีดนี้ก็ห่างกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะนั้นหนึ่งขีดนี้ก็คือหนึ่งนะครับก็เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่คันนะครับ จงจากกราฟเส้นข้างต้นจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งในช่วงเวลาใดมี จำนวนรถยนต์แล่นข้ามสะพานแห่งนี้มากที่สุดและจำนวนกี่คัน จากกราฟคือช่วงเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงถึงแปดโมงมีจำนวนกี่คันครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งต่อ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง แปดจุดศูนย์ศูนย์ น มีจำนวนเก้าสิบแปดคัน เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง แปดจุดศูนย์ศูนย์ น มีจำนวนเก้าสิบแปดคันนะครับสองในช่วงเวลาใดมีจำนวนรถยนต์แล่นข้ามสะพานแห่งนี้เท่ากันและจำนวนกี่คัน ที่เท่ากันก็จะมีตรงนี้ นะครับ อันนี้น้อยกว่าไม่เท่ากันไม่เท่ากันเพราะนั้นก็จะมี เก้าโมงถึงสิบโมง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ กับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ คือมีอยู่ตรงนี้เจ็ดสิบห้าก็เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ น และ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น มีจำนวนเจ็ดสิบแปดคันข้อที่สามในช่วงเวลาที่รถยนต์แล่นข้ามสะพานแห่งนี้ มากที่สุดมีจำนวนมากกว่าช่วงเวลาที่รถยนต์แล่นข้ามสะพานแห่งนี้น้อยที่สุดกี่คันมากที่สุดคือตอน เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง แปดจุดศูนย์ศูนย์ จำนวนเก้าสิบแปดคันน้อยที่สุดนะครับก็คือช่วง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สิบสอง ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้นะครับ น้อยที่สุดมีอยู่สองช่วงมากที่สุดมีหนึ่งช่วงเพราะนั้นก็เก้าสิบแปดลบด้วยเจ็ดสิบ เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เก้าสิบแปดลบเจ็ดสิบแปด เพราะนั้นข้อที่สามตอบ ยี่สิบคัน ข้อสี่ในช่วงเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ มีจำนวนรถยนต์แล่นข้ามสะพานแห่งนี้ทั้งหมดกี่คันหาคำตอบก็โดยการนำจำนวนรถในแต่ละช่วงเวลาทั้งหมดนี้มาบวกกันนะครับแปดสิบสี่ เก้าสิบแปด แปดสิบแปด เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบ สอง แล้วก็ เจ็ดสิบแปดนะครับมาบวกกันเพราะนั้นข้อที่สี่ตอบ สี่ร้อยหกคัน ข้อที่สามผลการจัดเก็บรายได้งบรายได้โดยประมาณของรัฐบาลพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับกราฟในแนวตั้งเป็น รายได้มีหน่วยเป็นล้านบาท เป็นกราฟย่นนะครับย่นขึ้นมาตรงนี้หนึ่งล้านล้าน นะครับหนึ่งล้านห้าแสน ล้าน สองล้านล้านสองล้านห้าแสนล้าน สามล้านล้านนะครับเพราะนั้นแต่ละช่วงนี้ห่างกันอยู่ที่ห้าแสนล้าน นะครับ พอในแนวนอนเป็นพศตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มาของข้อมูลจากส่วนนโยบายการคลังและงบประมาณสำนักนโยบายการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง นะครับ ข้อที่หนึ่งรายได้โดยประมาณของรัฐบาลต่ำสุดในปีใดปีที่ต่ำสุดคือจากกราฟคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพราะนั้นข้อที่หนึ่งตอบปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อที่สองรายได้โดยประมาณของรัฐบาลสูงสุดในปีใด สูงที่สุดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ ข้อที่สองต่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อที่สามในปีใดที่รัฐบาลมีรายได้โดยประมาณเท่ากัน เท่ากันมีพศไหนบ้างครับ มี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เพราะนั้นข้อที่สามต่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อสี่รายได้ของรัฐบาลในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่างจากรายได้ของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่าไหร่ก็เอา สองพันห้าร้อยหกสิบ ลบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับอยู่ที่สองล้านห้าแสนล้านบาทพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนล้านบาท ห้าหนึ่งกับ ห้าหนึ่งกับ หกศูนย์นะครับมาลบกันตอบเก้าแสนล้านบาทนะครับข้อที่ห้ารายได้ของ รัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือลดลง สองห้าห้าสอง นะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้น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 แล้วก็ขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบคือ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ